เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่ 54 ตอนปรึกษาหารือท่านยังพยักหน้าเห็นด้วย ไฉนยามถึงเวลาจึงงองแงไม่อยากให้ข้าไป เหมือนเด็กน้อยติดมารดาเช่นนี้เล่า ข้ากลัวภรรยาหายผิดด้วยหรือซ่งเทียนเหิงตอบกลับแทบจะทันที รายงานที่เขาเพิ่งได้รับจากลูกน้องคนสนิททำให้เขาไม่วางใจปล่อยหลิวหมิงหยวนไปร่วมงานเลี้ยงที่จวนชินอ๋องเพียงลำพังสักเท่าใด อู่ซั่วหยางแอบเลี้ยงภรรยาลับซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายหลิวหมิงหยวนซ่งเทียนเหิงไม่ว่าอะไรเพราะสตรีผู้นั้นไม่ใช่ภรรยาสุดที่รักของตนคนเรามีความปรารถนาไม่ใช่เรื่องผิดหากจะหาตัวแทนมาเติมเต็มยามที่ผิดหวังอู่ซั่วหยางเห็นสตรีผู้นั้นเป็นตัวแทนหลิวหมิงยวนซ่งเทียนเหิงยังพอหลับตาข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งกัดฟันทนรับได้แต่ที่ทำให้เขารับไม่ได้คืออีกฝ่ายต้องการสร้างหลิวหมิงยวนคนที่สองถึงขั้นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคำเรียกหาให้สตรีผู้นั้นยามเกี่ยวกระวัดพัวพันกันบนเตียงสตรีส่งเสียงครางหวานพางเรียกซั่วหยางส่วนบุรุษร้องคำรามเสียงแหบพร่าว่าหยวนเอ๋อเรื่องนี้ต่อให้ซ่งเทียนเหิงอยากหลับตาก็หลับไม่ลงเสียแล้วเพราะเขารู้สึกเหมือนภรรยากำลังถูกหยามเกียรติโดยไม่รู้ตัวกับตัวแทนยังร้อนแรงถึงขั้นนั้นเจอตัวจริงจะไม่มุ่งร้ายหาโอกาสเอาเปรียบได้อย่างไรงานเลี้ยงวันนี้ไม่ได้มีข้าเป็นแขกแค่คนเดียวท่ามกลางสายตาผู้คนใครจะกล้าลักพาตัวฮูหยินซ่งซื่อจื่อกัน ในใจเจ้าแจ่มแจ้งยังจะแซงถามอีกหลิวหมิงยวนหัวเราะชอบใจยกสองแขนคล้องคอสามีส่งสายตายั่วเย้า อู่ซั่วหยางไม่ใช่คนโง่ลักพาตัวข้าไปไม่ได้ประโยชน์อันใดนอกจากสนองความต้องการของตนเองซ่งซื่อจือหาใช่คนที่ควรตอแยด้วยไม่โดยเฉพาะเขาเป็นคนที่รักภรรยายิ่งกว่าสิ่งใดเรื่องขโมยไก่ไม่สำเร็จยังเสียข้าวสารอีกหนึ่งกำมือข้าคิดว่าอู่ซั่วหยางคงไม่ทำรถม้ารออยู่หน้าจวนนานแล้วในเมื่อท่านพี่กลัวภรรยาหายเช่นนั้นข้าอนุญาตให้ท่านอุ้มข้าไปส่งที่รถม้าขากลับก็จะให้ท่านอุ้มจากรถม้ากลับเข้าเรือนด้วยดีหรือไม่ ใกล้ทองเป็นทองใกล้หยกเป็นหยกอยู่กับคนไร้ยางอายก็ต้องเป็นคนไร้ยางอายหลิวหมิงหยวนไม่เขินอายกับการถูกสามีอุ้มผ่านสายตาผู้คนเพราะนี่มิใช่ครั้งแรกที่ทั้งสองทำเรื่องเช่นนี้จึงไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกอะไรซ่งเทียนเหิงได้ยินดังนั้นดวงตาลึกล้ำพันเปล่งประกายเจ้าเล่ห์เฉกคนมีความคิดชั่วร้ายลืมเรื่องขุ่นเคืองใจไปชั่วขณะรีบช้อนอุ้มภรรยาขึ้นแนบอก อุ้มไปส่งกับรับกับเรือนไม่พอคืนนี้ต้องให้ข้าอุ้มประโยคท้ายที่เหลือถูกกระซิบข้างหูให้ได้ยินกันเพียงสองคนใบหน้าหลิวหมิงยวนขึ้นสีแดงก่ำอย่างรวดเร็วตีแผงอกซ่งเทียนเหิงแก้อาการขัดเขินทว่าไม่ได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องของสามีแต่อย่างใด หน้าจวนชินอ๋องยามหลิวหมิงยวนมาถึงก็คลาคล่ำไปด้วยรถม้าของชนชั้นสูงจากตระกูลต่างๆแล้วนางเยื้องย่างลงจากรถม้าด้วยท่วงท่าสง่างามสมฐานะการแต่งกายแม้เรียบง่ายไม่ได้หรูหราแต่ความงดงามยังคงเป็นที่โดดเด่นสะดุดตางานเลี้ยงวันนี้จัดขึ้นที่ทะเลสาบอินเมิ่งคำนวณจากรถม้าที่จอดเบียดเสียดกันหน้าจวนกับสถานที่จัดงานเพื่ออวดบารมีพระชายาชินอ๋องเกาซีเหมิงคงเชิญแขกสตรีชั้นสูงมาเกือบหมดเมืองกระมังยิ่งเข้าใกล้ทะเลสาบอินเมิ่งผู้คนก็ยิ่งพลุกพล่านหลิวหมิงยวนเดินตามผู้นำทางกระทั่งมาถึงทางเข้างานดวงตากระจ่างใสเรียบนิ่งดุจผิวน้ำสำรวจบรรยากาศรอบงานจึงเห็นเกาซีเหมิงกำลังนั่งสนทนาอยู่กับสตรีกลุ่มหนึ่งในศาลาข้างกายมีฉินไท่เฟยใบหน้าอดีตแม่สามียิ้มแย้มเปี่ยมความสุขพูดไปพลางมองลูกสะใภ้ไปพลางลักษณะท่าทางดูภูมิอกภูมิใจกับลูกสะใภ้คนนี้อย่างยิ่ง คนหนึ่งชอบวางอำนาจอีกคนชอบอวดบารมีอยู่ด้วยกันช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมน่ารังเกียจทั้งแม่สามีทั้งลูกสะใภ้หลิวหมิงหยวนแค่นเสียงเย้ยหยันถอนสายตากลับมาสำรวจพื้นที่บริเวณงานจุดอื่นต่อเนื่องจากเป็นงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดพระชายาแขกในงานส่วนมากจึงมีแต่สตรีส่วนบุรุษแยกตัวไปสังสรรค์ที่โถงบุปผากับชินอ๋องนิสัยสตรีล้วนเป็นที่รู้กันเรื่องซุบซิบนินทายกให้เป็นที่หนึ่งคนส่วนใหญ่จึงจับกลุ่มพูดคุยกันเป็นแห่งๆผู้ใดเดินผ่านหากไม่ได้คบค้าสมาคมเป็นการส่วนตัวคนผู้นั้นเป็นต้องถูกหยิบยกขึ้นมาในหัวข้อสนทนาแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่เป็นพวกสงบปากสงบคำเลือกเดินชมความงามของทะเลสาบอินเมิ่งแทนที่จะใช้ปากหาเรื่องเดือดร้อนให้ตนเองนับตั้งแต่ตายแล้วหวนคืนสู่ร่างเดิมหลิวหมิงหยวนผู้ชื่นชอบออกงานเลี้ยงก็กลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวเทียบเชิญจากตระกูลต่างๆไม่ตอบรับมักหาเหตุผลมาหลบเลี่ยงเสมอ เดิมหลิวหมิงหยวนเป็นคนที่เข้าหายากอยู่แล้ว นิสัยเย่อหยิ่งถือดี รวมถึงความเจ้าอารมณ์ไม่ไว้หน้าผู้ใด ส่งผลให้นางมีมิตรสหายน้อย กอบกับระยะหลังไม่ไปมาหาสู่กับใคร มิตรสหายเหล่านั้นจึงค่อยๆทยอยห่างเหิน จนกลายเป็นคนไม่รู้จักกันในที่สุด งานเลี้ยงในวันนี้จึงถือได้ว่านางตัวคนเดียว ไม่มีคนให้พูดคุยอย่างแท้จริงแล้วอย่างไร หลิวหมิงยวนหาได้ใส่ใจไม่ เพราะนางได้เห็นธาตุแท้ของคนที่เรียกว่ามิตรสหายมาแล้ว รุ่งโรจน์ประจบ ตกต่ำเหยียบย่ำ คือความหมายที่ซ่อนอยู่ ภายใต้คำว่าสหายที่นางเพิ่งได้ค้นพบเมื่อชาติก่อน คนไม่จริงใจ ใหญ่ต้องคบหาให้เสียเวลา เสียความรู้สึกคิดได้ดังนี้ หลิวหมิงหยวนจึงมองหาสถานที่สำหรับพักผ่อนระหว่างรอเกาซีเหมิงมาอวดบารมีพระชายา ก่อนหน้านี้เกาซีเหมิงแข่งความโดดเด่นกับนางมาโดยตลอด พยายามกดนางให้อยู่ต่ำแล้วพาตนเองขึ้นสู่ที่สูง บัดนี้นางเป็นเพียงฮูหยินซื่อจือ ส่วนอีกฝ่ายเป็นถึงพระชายา มีหรือจะไม่มาแสดงความเหนือกว่า อีกอย่าง อู่ซั่วหยางเคยขอสมรสพระราชทานกับนาง ผู้คนย่อมกังขาความสัมพันธ์คลุมเครือ ไม่แน่ชัดระหว่างนาง อู่ซั่วหยาง และเกาซีเหมิง ถ้าหากคาดเดาไม่ผิด จุดประสงค์ที่เกาซีเหมิงเชิญนางมา ประการแรกคืออวดบารมี ประการที่สอง ต้องการแสดงให้ผู้คนได้เห็นว่าที่แท้แล้วอู่ซั่วหยางรักใครท่ามกลางสายตาผู้คนมากมาย อู่ซั่วหยางที่ต้องรักษาภาพลักษณ์จะยอมฉีกหน้าพระชายามาให้ความสนใจภรรยาผู้อื่นได้อย่างไร ต่อให้อู่ซั่วหยางไม่ได้รักเกาซีเหมิง ละครสามีรักใคร่ภรรยาก็ยังคงต้องแสดงให้สมจริง มิเช่นนั้นจะซุกซ่อนภรรยาลับไว้ด้วยเหตุใด รับเข้ามาเป็นอนุในจวนอย่างเปิดเผยไม่ดีกว่าหรือเห็นได้ชัดว่าอู่ซั่วหยางทราบระดับความหึงหวงของเกาซีเหมิงเป็นอย่างดี คิดมาถึงตรงนี้ในใจหลิวหมิงยวนปลอดโปร่งโล่งสบาย ถึงอู่ซั่วหยางเห็นนางทว่าภายใต้การจับจ้องของเกาซีเหมิง มีหรือที่เขาจะปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม เฉกเช่นทุกครั้งที่พบกัน หาที่สงบเงียบได้แล้ว ขณะกำลังจะทิ้งตัวนั่ง ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องเรียกดังขึ้นด้านหลังหลิวหมิงยวนไม่ได้รีบร้อนหันไปดู เพราะพอจะคุ้นเสียงนี้อยู่บ้าง หูหยินซื่อจือ พระชายาให้มาเชิญท่านไปร่วมสนทนาในศาลาเจ้าค่ะ หลิวหมิงยวนปลายตามองเสี่ยวชุยซึ่งเป็นสาวใช้คนสนิทของเกาซีเหมิง จากนั้นมองไปที่ศาลา เห็นเกาซีเหมิงกำลังมองมาที่ตนพอดี สายตาฝ่ายตรงข้ามมองอย่างไรก็ไม่เหมือนประสงค์ดี บุคคลในศาลาล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อพระวงศ์นางปฏิเสธการแต่งงานกับอู่ซั่วหยาง ปฏิเสธที่จะเกี่ยวดองกับราชวงศ์เรียกนางไปเช่นนี้ ต้องการให้นางเป็นเนื้อรอรับคมมีดกรีดเฉือนทางสายตา และวาจาจากคนเหล่านั้นใช่หรือไม่ ดูท่าคนแรกที่จะประหัตประหารนางคงไม่พ้นฉินไท่เฟย ใบหน้าหลิวหมิงยวนสงบนิ่งไม่ได้แปรเปลี่ยนการประชดประชันถากถางเป็นเรื่องที่นางขบคิดไว้แต่แรกแล้วในเมื่อกล้ามานางย่อมไม่กลัวที่จะเผชิญหน้าร่างระหงเดินตามเสี่ยวชุ่ยเข้าไปในศาลาด้วยท่วงท่าผ่อนคลายหาได้มีความหวาดหวั่นอันใดไม่มาถึงก็จัดการคำนับแต่ละคนตามลำดับฐานะแซงมองไม่เห็นการสะบัดหน้าชิงชังที่ทุกคนใช้ตอบรับการคารวะของนาง หลิวหมิงยวนไม่นึกว่าเจ้ายังจะมีหน้ามาเหยียบจวนชินอ๋องสามัญสำนึกของเจ้าคงไม่มีคำว่าละอายใจอยู่ในนั้นสินะ ไม่ผิดจากที่หลิวหมิงยวนคาดการไว้คนที่เปิดฉากเชือดเฉือนนางคนแรกคือฉินไท่เฟยสายตาอดีตแม่สามีผู้นี้เต็มไปด้วยความแค้นเคืองระคนดูถูกดูแคลนหลิวหมิงยวนลอบเหยียดหยันในใจเดิมไม่อยากได้นางเป็นลูกสะใภ้อยู่แล้วมิใช่หรือนางปฏิเสธอู่ซั่วหยางถือเป็นการส่งเสริมแทนที่จะขอบคุณใหญ่มาทำท่าเหมือนต้องการผูกแค้นไม่จบไม่สิ้นเล่าเนื่องจากรออยู่นานไม่มีผู้ใดบอกให้นั่งหลิวหมิงยวนจึงยืนยิ้มตอบกลับอย่างไม่รีบไม่ร้อนไปว่า พระชายาให้เกียรติเชื้อเชิญหม่อมฉันไม่มาย่อมเป็นการเสียมารยาทฉินไท่เฟยแค่นเสียงประกายตาแข็งกร้าวดุดันแผ่กลิ่นอายกดข่มหลิวหมิงยวน หักหน้าบุตรชายข้าด้วยการปฏิเสธการแต่งงานทำให้ราชวงศ์เป็นที่ตลกขบขันคนกำเริบเสบสารอย่างเจ้ารู้จักคำว่ามารยาทด้วยหรือหลิวหมิงยวนไม่สะทกสะท้านรอยยิ้มยังคงผลิบานบนใบหน้าไม่เปลี่ยน เรียนไท่เฟยหม่อมฉันทำเพราะหวังดีกับท่านอ๋องหม่อมฉันกับซ่งซื่อจือรักใคร่ผูกพันกันตั้งแต่เด็กเคยให้คำมั่นสัญญาเรื่องแต่งงานปฏิเสธท่านอ๋องสำหรับหม่อมฉันถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไท่เฟยต้องการให้ท่านอ๋องได้ชื่อว่าฉกชิงคนรักของผู้อื่นถูกผู้คนประนามหยามเหยียดชื่อเสียงดีงามต้องแปดเปื้อน เห็นฉินไท่เฟยอ้าปากจะโต้แย้งนางจึงรีบเอ่ยเสริมอีกประโยค อีกอย่างเพราะการปฏิเสธของหม่อมฉันทำให้ไท่เฟยได้ลูกสะใภ้ที่ดีงามอย่างพระชายาเศรษฐีชายแดนสูญเสียมารู้ได้อย่างไรว่าไม่ใช่เรื่องดี หูหยินซื่อจือช่างมีวาจาเอาตัวรอดล้ำเลิศเท่าที่ข้ารู้มาซ่งซื่อจือไม่ได้มีสตรีในดวงใจคำว่าผูกพันรักใคร่ตั้งแต่เด็กเห็นทีจะเป็นเรื่องที่เจ้าแต่งขึ้นมาสิ้นถ้อยคำประโยคนี้สายตาของทุกคนในศาลาก็พุ่งมารวมที่หลิวหมิงยวนเป็นจุดเดียวหนึ่งในนั้นคือเกาซีเหมิงที่เชิญหลิวหมิงยวนมาร่วมสนทนาทว่าตั้งแต่ต้นจนจบกลับปิดปากเงียบไม่เอ่ยวาจาสักคำวางตัวเหนือเรื่องราวรอชมเรื่องสนุกในคราวเคราะห์ของผู้อื่นอย่างยินดีความประหลาดใจส่งผลให้คิ้วเรียวงามเลิกสูงหลิวหมิงยวนผินหน้าไปประสานสายตากับสตรีที่อ้างว่านางแต่งเรื่องโกหกไม่คบค้าเป็นการส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าไม่รู้จักที่แท้สตรีที่กล่าวหานางคือท่านหญิงคังหนิงบุตรีคนเล็กของรุ่ยอ๋องเสด็จลุงของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันกับอู่ซั่วหยางภายใต้สถานการณ์เจ้ามองข้าข้ามองเจ้าหลิวหมิงยวนเห็นถึงความอิจฉาริษยาไม่ยินยอมไม่ยอมรับซ่อนอยู่ในดวงตาท่านหญิงคังหนิงในเมืองหลวงแคว้นอูบุรุษที่สตรีหลงไหลคลั่งไคล้อยากได้มาเป็นสามีอันดับต้นๆนอกจากอู่ซั่วหยางแล้วซ่งเทียนเหิงคืออีกคนที่ไม่มีผู้ใดกล้าปฏิเสธท่านหญิงคังหนิงมีสายเลือดราชวงศ์เป็นญาติผู้น้องของอู่ซั่วหยางหนึ่งในสองตัวเลือกสามีที่ดีงามถูกตัดออกไปหนึ่งคนที่นางหมายปองย่อมต้องเป็นซ่งเทียนเหิงไม่แปลกที่จะมองหลิวหมิงยวนเป็นศัตรูหัวใจเป็นสตรีที่มาฉกชิงบุรุษที่นางชื่นชอบและหมายตาไป หลิวหมิงยวนลอบคาดโทษสามีในใจชะตาดอกท้อของเขาช่างรุนแรงนักถึงขั้นชักนำภัยมาให้นางซึ่งเป็นภรรยามิน่ายามก้าวเท้าเข้ามาในงานนางจึงรู้สึกร้อนราวมีไฟแผดเผาที่แท้เป็นเพลิงริษยาของสตรีที่ชมชอบเขานั่นเองจากระดับความร้อนที่สัมผัสได้เกรงว่าคงไม่ได้มีเพียงท่านหญิงคังหนิงคนเดียวนางรีบจัดการความคิดในหัวเรื่องเสน่ห์อันมากล้นของสามีพักเอาไว้ก่อนชั่วคราวอย่างไรเสียก็เป็นเพียงบุปผาร่วงหล่นมีใจสายทานหลั่งไหลกับไร้รักเผือกร้อนตรงหน้าต่างหากที่สำคัญแววตาหลิวหมิงยวนทอประกายยากแท้อย่างถึงรอยยิ้มคล้ายมีแผ่นน้ำแข็งบางๆฉาบเคลือบ ท่านหญิงคังหนิงบอกว่าซ่งซื่อจือไม่มีสตรีในดวงใจขอบังอาจถามท่านหญิงคังหนิงว่าท่านได้ยินจากปากซ่งซื่อจือหรือเป็นความรู้สึกที่ท่านคิดไปเอง ภายในศาลาเงียบงันไร้ซุ้มเสียง กระทั่งเข็มหล่นก็ยังได้ยิน ท่านหญิงคังหนิงถึงกับสะอึกจนพูดไม่ออกในแวดวงชนชั้นสูง มีผู้ใดไม่รู้บ้างว่าซ่งเทียนเหิงรักษาระยะห่างกับสตรีมาโดยตลอด มีครั้งหนึ่งนางพบเขาในงานเลี้ยง จึงเดินเข้าไปทักทาย หมายหยิบยื่นไมตรี นึกไม่ถึงว่าเขาจะเดินหนี กระทั่งหางตายังไม่เหลือบมองนางด้วยซ้ำ รูปโฉมนางแม้ไม่ล้ำเลิศ ถึงขั้นล่มบ้านล่มเมือง แต่ก็จัดอยู่ในอันดับต้นๆของเมืองหลวงบวกกับมีชาติกำเนิดอันสูงส่ง บุรุษที่กล้าปฏิเสธนางคงมีแค่เขากระมัง นางเติบโตขึ้นมาท่ามกลางการเอาอกเอาใจของบิดามารดา เรียกลมได้ลม เรียกฝนได้ฝน อยากได้สิ่งใดต้องได้ ซ่งเทียนเหิงคือหนึ่งในนั้น ด้วยเหตุนี้นางจึงให้คนสืบเรื่องของเขา ไม่พบว่าเขาแอบไปมาหาสู่ หรือผูกสัมพันธ์กับสตรีบ้านใด แน่นอนว่าเรื่องที่นางรู้เกี่ยวกับซ่งเทียนเหิงมาจากปากสายสืบ ไม่มีเรื่องไหนที่ออกมาจากปากซ่งเทียนเหิงดวงตาที่แต่เดิมแสดงความเหนือกว่า บัดนี้วูบไหวไม่สงบ ใบหน้าท่านหญิงคังหนิง ประเดี๋ยวแดงประเดี๋ยวดำ ทั้งอับอายทั้งโกรธกรุ่น ไม่รู้ควรตอบคำถามนี้อย่างไร ให้ตนเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ อากัปกิริยาทั้งหมดของท่านหญิงคังหนิง อยู่ในสายตาหลิวหมิงยวนตลอด นี่สินะ ที่เรียกว่ายกหินทุ่มเท้าตนเอง นางไม่ใช่คนจิตใจดีงามอะไรเห็นศัตรูล้ม มีหรือจะไม่เหยียบซ้ำ จึงยิ้มแล้วกล่าวว่า ท่านหญิงคังหนิงเงียบเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไร สรุปแล้วสามีข้าบอกท่าน หรือเป็นท่านที่หลงรักเขา จนไม่ยอมรับความจริง เรื่องที่ในใจเขามีค่า หลิวหมิงยวน นี่เจ้า ท่านหญิงคังหนิง ถูกหลิวหมิงยวนมองอย่างทะลุปรุโปร่ง ก็โกรธจนตัวสั่น ชี้หน้าอีกฝ่ายด้วยความเดือดดาลเจ้ามันนางมารจิ้งจอก ยั่วยวนคนให้หลงไหลไปทั่ว คนแรกชินอ๋อง ถัดมาซ่งซื่อจือ ต่อไปไม่รู้จะเป็นใคร ดอกซิ่งที่คอยแต่จะยื่นออกนอกกำแพงอย่างเจ้า สักวันต้องถูกหย่าร้าง จากนั้นจับยัดกรงหมูนำไปถ่วงน้ำ หลิวหมิงยวนยิ้มรับ ยังคงรักษาท่าทางฮูหยินซื่อจือ ผู้สง่างามต่อไป ขอบคุณท่านหญิงคังหนิงที่ห่วงใย แต่ต่อให้ข้าตายไป ฮูหยินซื่อจือคนที่สอง ก็คงไม่ใช่ท่านหญิงแน่ นอกเสียจากท่านหญิงยอมลดตัวเป็นอนุ ไม่แน่อาจพอมีหวังได้เข้าจวนซ่งโหบ้าง บังอาจ สตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งตบโต๊ะเสียงดัง พลางลุกขึ้นจ้องหน้าหลิวหมิงยวน ราวจะกินเลือดกินเนื้อ นางคือพระชายารุ่ยอ๋อง มารดาผู้ให้กำเนิดท่านหญิงคังหนิง หลิวหมิงยวน อย่าคิดว่าเบื้องหลังเจ้ามีฮองเฮา มีตระกูลหลิว มีตระกูลซ่ง แล้วจะกำเริบเสิบสานอย่างไรก็ได้ แผ่นดินแคว้นอูเป็นของฮ่องเต้ เป็นของราชวงศ์อู และพวกข้าคือคนแซ่อู เจ้าอาศัยสิ่งใดมาลบหลู่ดูหมิ่น คุกเข่าขอโทษบุตรสาวข้าเดี๋ยวนี้ ยามบุตรสาวหาเรื่องผู้อื่น นั่งยิ้มเหยาะสาสมใจ พอเสียเปรียบกลับมาโวยวายให้ผู้อื่นคุกเข่าขอโทษ ธาตุแท้ของคนในราชวงศ์ช่างน่ารังเกียจสิ้นดี หลิวหมิงยวนรู้ซึ้งแล้วว่าเหตุใดบิดาถึงไม่อยากให้นางข้องเกี่ยวกับคนในราชวงศ์ หลิวหมิงยวนยืนมั่นคงดุจภูเขาไท่ซาน ไม่มีท่าทีจะคุกเข่าขอโทษแม้แต่น้อย กษัตริย์ทำผิดเท่าสามัญชน เรื่องนี้นางไม่ผิด เหตุใดต้องกลัว หากเรื่องลุกลามใหญ่โต นางเองก็อยากรู้เช่นเดียวกัน ว่าฝ่ายไหนจะเสียหายหนักกว่ากัน พระชายารุ่ยอ๋องเห็นว่าหลิวหมิงยวนยืนนิ่ง ก็คิดว่าอีกฝ่ายต้องการท้าทายอำนาจตน จึงหันไปสั่งนางกำนัลด้านหลัง พวกเจ้าเข้าไปจับนางคุกเข่าให้ข้า ได้ยินมานานว่านางโอหังอวดดี ไม่เคยเห็นผู้ใดอยู่ในสายตา วันนี้ข้าจะสั่งสอนให้นางได้รู้ อะไรที่เรียกว่าสูง และอะไรที่เรียกว่าต่ำ เดิมเสียงตบโต๊ะของพระชายารุ่ยอ๋อง เรียกความสนใจของผู้คนที่อยู่บริเวณเคียงข้าง ให้อยากรู้อยากเห็นว่าในศาลาเกิดอะไรขึ้นมากพอแล้ว เวลานี้ยังได้ยินคำพูดเกรี้ยวกราดคล้ายจะลงไม้ลงมือ แต่ละคนจึงไม่อาจยืนนิ่งอยู่กับที่ รีบพากันมามุงดูเรื่องสนุกในศาลา หลิวหมิงหยวนกางแขนห้ามจือหราน ไม่ให้ขวางนางกำนัลที่ก้าวอาจอาจเข้ามาหาตน ด้วยแววตามุ่งร้าย ความสุขุมเยือกเย็นของนาง ทำให้บรรดาเชื้อพระวงศ์สตรีที่อยู่ในศาลา บังเกิดความประหลาดใจ ไม่นึกว่าภาพดลลานเสียกิริยา ยามร้องขอชีวิตที่จินตนาการไว้ จะไม่มีให้เห็นส่วนหนึ่งทำหน้าหมดสนุก อีกส่วนรอดูว่านางมีลูกไม้อะไรมาต่อกรกับพระชายารุ่ยอ๋อง ฉินไท่เฟยกับเกาซีเหมิงหันมาสบตากัน ไม่พูดว่าส่งเสริม ขณะเดียวกันก็ไม่ออกปากห้ามปราม ในตอนที่นางกำนัลสองคนจะประชิดตัวและจับกดลงพื้น ดวงตาหลิวหมิงยวนพันเย็นเยียบ ตวัดเล็กน้อย นางกำนัลทั้งสองก็ถึงกับเข่าอ่อน ไม่กล้าเดินหน้าต่อ ความจองหองบนใบหน้าเลือนหาย เหลือเพียงความซีดขาวกับฟันบนล่างกระทบกัน หลิวหมิงยวนเห็นนางกำนัลละล้าละลังไม่รู้ควรเดินหน้าหรือถอยหลัง จึงเลื่อนสายตาไปยังพระชายารุ่ยอ๋องแทน พระชายาแยกย้ายกันเพียงเท่านี้เถิดในเมื่อพระชายาเคยได้ยินคำเล่าลือเกี่ยวกับหม่อมฉันแสดงว่าต้องกระจ่างแจ้งเรื่องที่หม่อมฉันไม่ห่วงชื่อเสียงหรือหน้าตาหน้าหนาไร้ยางอายยิ่งกว่าสิ่งใดอยากสั่งสอนหม่อมฉันต่อหน้าผู้คนเพื่อให้อับอายนับเป็นการซัดหมัดใส่ปุยนุ่นหม่อมฉันแต่งงานแล้วทั้งยังเป็นสมรสพระราชทานที่มิอาจหย่าร้างได้ต่อให้หม่อมฉันสร้างเรื่องอับอายไปถึงสามีเขาก็ทำอะไรหม่อมฉันไม่ได้ต่างจากท่านหญิงคังหนิงนางยังไม่ได้ออกเรือนหากให้ทุกคนรู้เรื่องที่นางแอบหลงรักสามีผู้อื่นอิจฉาริษยาภรรยาของเขาถึงขั้นสร้างเรื่องทำลายชื่อเสียงสตรีร้ายกาจเช่นนี้ต่อไปยังจะมีบุรุษบ้านใดต้องการแต่งนางเป็นภรรยาอีก หลิวหมิงยวนเจ้าช่างเก่งกาจเรื่องกลับขาวกลายเป็นดำข้าไปสร้างเรื่องทำลายชื่อเสียงเจ้าตั้งแต่เมื่อใดกัน ท่านหญิงคังหนิงเชิดหน้าพูดอย่างไม่พอใจดวงตากรุ่นโกรธราวจะพ่นไฟออกมาแผดเผาหลิวหมิงยวนริมฝีปากเรียวบางกระตุกยิ้มหลิวหมิงยวนกวาดตามองแขกเหรื่อในงานที่จับกลุ่มมุ่งหน้ามาทางศาลาอาศัยจังหวะที่ทุกคนยังไม่มาถึงรีบจบเรื่องจะดีกว่าจุดมุ่งหมายของนางไม่ได้อยู่ที่สองแม่ลูกคู่นี้ยายต้องมาเสียเวลาปะทะให้สิ้นเปลืองสมองและวาจา นางมารจิ้งจอกยั่วยวนคนดอกซิ่งที่คอยแต่จะยื่นออกนอกกำแพงข้อกล่าวหานี้มิทราบท่านหญิงคังหนิงมีหลักฐานหรือไม่หากไม่มีย่อมเป็นการปั้นแต่งเรื่องเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงข้าหรือท่านหญิงจะปฏิเสธว่าไม่ได้พูดจวนรุ่ยอ๋องเชื่อถือเรื่องคำสัตย์สาบานถ้าท่านหญิงกล้าสาบานว่าไม่ได้พูดลบหลู่เบื้องสูงที่ท่านกับมารดาพยายามยัดเยียดให้ข้า ข้ายินดีน้อมรับโดยไม่ปริปากโต้แย้งแต่อย่างใด ท่านหญิงคังหนิงกำมือแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวถึงกับกล้าเอาคำสัตย์สาบานมาข่มขู่นางหลิวหมิงยวนผู้นี้มิอาจดูเบาได้จริงๆกระนั้นนางก็ไม่คิดยอมแพ้ต้องการลงโทษหลิวหมิงยวนเพื่อระบายความคับแค้นที่ถูกแย่งซ่งเทียนเหิงไป
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ